อ๋อหนึ่งทุ่มมีไลฟ์กับไฮดี้นะคะ ขำสะบัด ขำสะบัดล่ะ กินข้าวไว้ยังยังเลย หายไวๆขอบคุณนะคะ รอดู เป็นห่วงนะคะ ขอบคุณครับ พรุ่งนี้พี่ฟ้าได้พักผ่อนหนึ่งวัน พี่ฟ้าว่าพี่ฟ้าจะไป เอ่อ ราชบุรีไปแถวแบบสวนผึ้ง ไปพักผ่อนหย่อนใจ หนึ่งวันก็มีความหมาย เพราะว่าเรา ทำงานทุกวันเช้ากลางวันเย็นทุกวัน เราก็เลยรู้สึกว่าเราต้องให้รางวัลตัวเองบ้าง ขอบคุณสำหรับของขวัญนะคะ น่าฮักที่สุด อู้ สวยจังขอบคุณนะคะ พี่ฟ้าปวดท้องประจำเดือน วันนี้เพิ่งเป็นวันที่สอง แล้วพี่ฟ้าไม่อยากกินยา เพราะว่ามันเบลอ เมื่อวานก็คือเบลอไม่ไหว พูดไม่รู้เรื่อง แล้วก็ตาลาย แต่มันปวดมากก็เลยต้องกิน ไม่แจ้งเตือนอีกแล้วเหรอ ไอ้เจ้าติ๊กต็อก อืม ทุบให้แล้ว Say hi in Vietnam. Today I'm a little bit sick. โอ้ thank you นะคะ คุณธมนวันขอบคุณค่ะ อุ๊ย อันนี้น่ารัก ขอบคุณนะคะ ไม่เคยได้เลย มันคืออะไร น่ารักมาก ยังไม่หายปวดหนักกว่าเดิมอีกวันเนี้ย สวัสดีค่ะ เอาน้ำอุ่นประคบ ได้ เดี๋ยวให้พี่ๆเอาไว้ให้ พี่ฟ้าอยากรู้ว่ามันมีเอฟเฟกต์ อะไรน่ารักน่ารักไหม ไม่มีเลย พี่ฟ้าไม่ได้ฉีดวิตามินผิวเลยค่ะ สี่เดือนแล้วที่ไม่ได้เข้าคลินิกเลย ตอนนี้ก็แบบโทรมเหมือนกัน นิดหน่อย คอมเมนต์ขึ้นเร็วมาก พี่ฟ้าไม่ได้อ่าน คอมเมนต์ใครอย่าโกรธกันนะ หนาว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 